ผมเพชรแท้เป็นคู่หมั่นของน้องอิงฟ้า พ่อกับแม่ได้ไม้หมั่นผมกับน้องอิงฟ้าตั้งแต่ผมยังน้อยๆอยู่ซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่ก็ได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้วทิ้งไว้แต่มรดกตกทอดให้มักหลาย ซึ่งผมก็เป็นคนมักกินมักเที่ยว กินไปกินมาเล่นไปเล่นมาเงินเบิดจักแม่นเอาไปซื้ออหย่าง หรือว่ามันจะเป็นย้อนหมู่วะ คบหมู่ก็มีแต่หมู่สัวสัว
อยู่ปีแรกนะว่ากูซัวหรือน้อยหยอง
ซัวคือเขาว่าล่ะ
ซัวบ่ซัวจังไหนบางตัวแห่งซัวครับ
เจ้าเนี่ยซัว
มึงกับซัวจะน้องกูกับครับจะกับมึงมึงกับซัวมึงกับซัวมึงกับซัว
โอ้ย ที่เถียงกันให้ยังไงนี่ กูน่ะซัวเบิดอะไร เอ้า ลูกพี่บ่ซัวบ่ครับ กูซัวคือกันนั่นตัว
เตือนกันเลย
มาซอยกูทีตัวนี่ ใส่แต่ว่าเงินเบิดแถมเป็นหนี้เขาอีกน้ำนี่แม่ หรือว่า เออ กูต้องเฝ้าแต่งงานกับน้องอิงฟ้าเว้ยเพื่อจะได้ครอบครองสมบัติทั้งหมดนี้
ความคิดดีลูกพี่
หยุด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 ทีเลยลูกพี่ สิฟ้าวแต่งงานกับน้องอิงฟ้าได้จังได
เถียงเลยนี่
แต่น้องอิงฟ้าน่ะเรียนอยู่ต่างประเทศยังบ่กลับขึ้นมาเลยแม่นน
แม่รู้ป่ะ
ตีบ่ตีบาแต่ว่าลูกไป มึงหนามึงหนา
มันต้องดีบ่
ลูกเพชรแท้ ลูกเพชรแท้อยู่บ้านบ่ลูก
ขันคนว่าผมว่าผมอยู่นะ
เพชร เพชรแท้
ผมมีเงินใส่หนี้เขาละบัดนี้
มีคนอยู่บ่ คนอยู่บ้านบ่เนี่ย
ไปเบิ่งมาตัว
ว้าว มาที่ไหน ขอข้ามินสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
เอา
อุ้ย
ต่อนมครับลูกพี่ช่วยไหน อยู่บ่
ลูกพี่ ลูกพี่ไม่ดีครับลูกพี่
เอา
บอกครับอินบ่แม่นเจ้าหนี้บ่มีเงิน
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
พ่อกับแม่มิถุรายังครับมาหาเพชรแท้กับวันเพียง
คือตอนนี้พ่อนะมีเรื่องเดือดร้อนอยากให้ลูกเพชรแท้ซอยน้องอิงฟ้าหนีออกจากบ้านได้ลูกตอนนี้
แสดงว่าน้องอิงฟ้ากลับมาจากต่างประเทศเป็นบ่ครับพ่อ
กลับมาเมื่อเช้านี่ลูก
แล้วเป็นยังน้องอิงฟ้าทางเดียวจากบ้านเหรอครับพ่อ
บ่ถือกันกับแม่เลี้ยงค่ะ บ่มีปัญหาอย่างลูกคือน้องนะบ่เข้าใจกันก็พอนิดหน่อยน้องเกียร์น้องก็เลยหนีไปกับอีน้ำพุ่นละลูก
แล้วน้องหนีไปทางไหนล่ะครับพ่อ
พ่อน่ะเห็นบางเพจมันบอกว่ามันสิไปทางนครพนมแม่นบ่เวท ทางนครพนมพุ่นละ ก็เลยอยากให้ลูกไปเต้นติดตามเอาน้องกลับมาให้พ่อได้บ่ลูก
ผมมีปัญหาครับพ่อเพชรแท้ในลูกพ่อเนี่ยต้องนำน้องอิงฟ้ากลับมาได้อยู่แล้วครับ
นี่ลูกพี่อีกแล้วลูกพี่สิบ่มีปัญหาจังได หน้าตาน้องอีฟ้าน่ะลูกพี่ก็ยังบ่เคยเห็นนะครับลูกพี่
โอ้ หน้าตาของ อิงฟ้าบ่
แม่น
นี่กูถ่ายในโทรศัพท์ไปแล้ว
งามบ่ลูกพี่
เห็นไหมครับ
มันเป็นอิงฟ้าอยู่นี่เนี่ย มันคือหมาอยู่นี่แท้บัดนี้
มีทางเดียวขาด
น้องอิงฟ้าจะได้หน้าตา
ก็ไปน้ำเลือดจะไป
ว้าย มันก็เป็นคุณอิงฟ้า อันนี้ครูแฝดคุณอิงฟ้า อิงธาตุตัวนี้ ลูก เฮ้ยหาลูกเจ้าของ
ที่มันใจครับน้อง
ปาด
ป้า กูงามไม่ดีโอเค
ลูกพี่บอกพ่อไปเลยลูกพี่
แสนดีใจหลายล้น สุขในดวงกาบมนมันก็คงสิพ้นห่วง ผมนี่มาเป็นห่วงหนักในสวงห่วงแฟนเจ้าเลยสิเว้าสู่พ่อฟัง
เริ่มลำเก่งมากลูก
ผมคิดว่าตั้งแต่ครั้ง มันเอาอังอยู่ใน ใจ อยากไปหาแม่ซ้ำไว้เรื่องงานให้มันพ้น
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
คืนไปโดนหรือล่อซามันที่เสียเวลาผมลีลาท่าจนเมื่อย
ๆกูชอบลูกพ่อ
พอ
แต่ละลูก
คันพอจอมผมเมื่อยจังปะไหนจังสิได้ เคียงสอนห่วมนอน
ลูกแม่เอ้ยบ่ต้องห่วงดอกเรื่องน้อง พอสิทองขึ้นหาตัวของเธอจะนำพาเอามอมมาจนถึงบ้าน เวลาการไกลเยินต้องเผชิญอยู่หลายอย่าง อุปสรรคต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งต่านในตัวเจ้าฝ่าฟัน อีกอย่างหนึ่ง ให้เราขึ้นไปบ้านเดินผ่านทางอีสานเอาบักวินติดตามผ่านทางบ่วางเด่น
ฟ้าปีนี้มีชื่อกูในกวนล่ะ กูเลยเดี๋ยวให้กูจับมือในเพื่อน
โอ้ย
ดีแล้วปีนี้มีเสือในก่อนล่ำ ปีหน้าเพิ่นไปเขียนไว้แล้วซื้อเจ้า
ในก่อนล่ำติเบส
ยุทธา
พ่อ
ลูกเพชรเอ๋ยหากมันเป็นคือเบานำจับเอาให้ขึ้นที เบาละงานพิธีมันก็มีแน่แน่ รับรองแท้ บ่สั่ง คำ เข้ามา เป่า รีบออกเดินทางกันเลยลูก